มันหายากละเรื่อง
หมอก็หมอแต่เก่าได้เว้ย หมอก็หมอของเก่า อันนั้น <laughs> ของแต่เก่าได้หมอก็เป็นหมอสมัยใหม่ได้นี่ หมอสมัยโบราณเฮาได้นี่
อันนี้เป็นฝักไหมเนาะ ฝักไหมไหม สาวเส้นไหม ไปไว้ตามหูก
อีสานบ้านเฮา
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง Kaikhan Banthung เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ Kaikhan Banthung นะสิพาทุกๆคนมาเบิง อีกหนึ่งวิถีชีวิตของคนอีสานเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง อีกหนึ่งวิถีชีวิตของคนบ้านนาเนาะค่ะเนาะก็คือบ้าน Kaikhan Banthung เองนั่นล่ะค่ะ เพิ่นน่ะมีการอนุรักษ์วัฒนธรรมเก่าๆอยู่เนาะค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเฮาที่อยู่บ้าน Kaikhan Banthung เนาะค่ะที่เห็นอยู่นี่ก็คือการสาวไหมเนาะค่ะเนาะ การสาวไหมของแม่จิ้มนี่เนาะค่ะ แบบว่าเพิ่นบ่แม่นว่าซื้อฟักไหมมาสาวไหมนะ เพิ่นเริ่มเลี้ยงเลยตั้งแต่โตน้อยๆนั่นเนาะ เดี๋ยวมีโอกาสเนาะค่ะ Kaikhan Banthung นะสิเริ่มถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะตั้งแต่ขั้นตอนการเลี้ยง การเพาะฟักไหมให้เป็นโตน่ะเนาะแล้วก็ไปเก็บใบม่อนมาให้ไหมเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีการเลี้ยงมาเป็นขั้นตอนนะกว่าสิได้ฟักไหมมาสาวไหมให้เบิ่งแบบนี้นะระยะเวลาในการเลี้ยงอยู่ก็เกือบเป็นปีคือกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องสำหรับการสาวไหมของแม่จิ้มนี่เนาะค่ะ เดี๋ยว Kaikhan Banthung นะสิพามาเบิ่งวิธีการสาวไหมเนาะค่ะเนาะสำหรับการสาวไหมของแม่จิ้มนี่เพิ่นก็มีการเฮ็ดแบบว่า2สเต็ปเนาะค่ะเนาะก็คือว่าสเต็ปแรกนี่สาวเอาแต่หน้ามันออกก่อนเนาะค่ะนะที่เห็นนี่เนาะสาวเอาแต่หน้าสาวเอาแต่หน้าออกก่อนแล้วก็ตักฝักไหมออกเนาะค่ะเนาะก็จังค่อยสาวต่ออีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะก็เพิ่นเฮ็ด2สเต็ปเนาะถ้าเป็นภาษาง่ายๆเว้ากันเข้าใจง่ายๆก็คือไหมหัวกับไหมท้ายนั่นเนาะไหมหัวนี่สิสาวออกไปก่อนเนาะเพิ่นบอกว่าไหมหัวนี่มันสิบ่งามพอปานใดเพิ่นว่านะเพราะว่ามันเส้นสิบ่สม่ำเสมอมันเส้นตะปุ่มตะป่ำนะเพิ่นว่านะพอตั้งแต่ สาวออกไปได้สักพักหนึ่งน่ะเนาะ เพิ่นก็สิตักฝักไหมออกอย่างที่เห็นนั่นล่ะ ตักออกมาไว้ถ้าเอาไหมที่สองเนาะค่ะ ไหมหนึ่งไหมสองนั่นละ เว้าง่ายๆ เว้าแบบให้เข้าใจเนาะ ก็คือการเอาไหมหนึ่งไหมสองเนาะ เพิ่นบอกว่าไหมหนึ่งนะมันเส้นบ่งามเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าไหมสองนะมันสิเส้นงาม เพิ่นว่านะ ตามคนที่เพิ่นเลี้ยงไหมเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นวิธีการสาวไหมของแม่จิ้มเนาะค่ะเนาะ ที่ Kaikhan Banthung นะมาถ่ายทอดให้เบิ่งเนาะ การอนุรักษ์แบบเก่าๆ ประเพณีเก่าๆ นี่นะ Kaikhan Banthung เองก็พยายามที่สิมาเก็บคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอนาคตนะ ถ้าแม่นว่าเบิดรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นนี้ไปแล้วนะ มันสิบ่มีผู้ใดเฮ็ดให้เบิ่งดอกเนาะ วิถีชีวิตแบบนี้น่ะ ไหมนี่เพิ่นสาวไหมแล้วเพิ่นเอาไปเฮ็ดหยัง ตามวิถีชีวิตเนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่สมัยคนโบราณน่ะ เพิ่นบ่ได้ซื้อเสื้อผ้าใส่เนาะ เพิ่นก็มาสาวไหมแบบนี้ล่ะ พอแต่สาวไหมได้แล้วนะ เพิ่นก็เอาไปทอเป็นผ้าถุง เป็นเสื้อ เอาไปตัดเป็นเสื้อใส่ เป็นผ้าถุง เป็นแพรจั่งซี้นะ อันนี้คือวิถีชีวิตของคนสมัยโบราณเนาะค่ะเนาะ ว่าเพิ่นน่ะบ่ได้มีการซื้อเสื้อผ้าใส่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็มาสาวไหมเอาแบบนี้ล่ะ มีการเลี้ยงโตไหม แล้วก็สาวโตไหมออกมา โอ้ย ขั้นตอนอีกหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ ซ้ำสิเป็นเสื้อผ้าให้ได้นุ่งเนาะค่ะเนาะ ซ้ำสิเป็นเสื้อผ้าให้เฮาได้ใส่น่ะเนาะ มันยังมีขั้นตอนอีกหลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะ แต่ว่าสำหรับมื้อนี้เองนะ Kaikhan Banthung นะ ก็พาทุกๆ คนนะมาเบิ่งวิธีการสาวไหมก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยววิธีการเลี้ยง วิธีการอิหยังนะ เดี๋ยว Kaikhan Banthung สิพยายามมาถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแม่จิ้มนี่เพิ่นมีการเลี้ยงตั้งแต่ประคบประหงมอย่างที่ Kaikhan Banthung บอกนั่นล่ะ ตั้งแต่มันเป็นโตน้อยๆ นั่นเนาะ ขึ้นเลี้ยงมาเลี้ยงมาจนกว่ามันให้ฝักไหมแบบนี้ล่ะ พอแต่สาวไหมออกไปแบบนี้แล้วก็ยังบ่ทันแล้วขั้นตอนนะ เพิ่นก็สิมีการเอาไปแปรรูปเป็นสีนั่นสีนี่นั่นนะ แล้วก็เอาไปทอเป็นผ้าถุงเป็นเสื้อน่ะ ทุกขั้นตอนนั่นล่ะค่ะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนาะค่ะเนาะ Kaikhan Banthung สิพยายามถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะ ตามขั้นตอนที่แม่จิ้มน่ะเพิ่นเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ สำหรับหม้อสาวไหมที่เห็นนี่นะ เป็นหม้อโบราณอีหลีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าตั้งแต่รุ่นแบบรุ่นแม่ของแม่ของแม่จิมนี่ เพิ่นยังอนุรักษ์ไว้อยู่เนาะค่ะเนาะ สำหรับหม้อสาวไหมนี่เนาะ เป็นหม้อดินเนาะค่ะ เป็นหม้อโบราณอีหลีเนาะค่ะ แล้วก็การสาวไหมที่เห็นนี่ก็คือ เรื่องไฟนี่ก็ต้อง ความร้อนก็ต้องอยู่ในระดับพอดีนะคะพ่อแม่พี่น้อง จั่งค่อยไหมสิออกเนาะค่ะเนาะ ร้อนเกินไปก็บ่ได้ แล้วก็น้ำบ่ร้อนเลยก็บ่ได้เนาะ สำหรับการสาวไหมเนาะ ที่เห็นเพิ่นเอาฝักไหมใส่บ่อนหนึ่งน่ะก็คือไหมแรกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็พอสาวไปได้สักพักหนึ่งแล้วเพิ่นก็สิตักออกจั่งซี้นะ เพิ่นสิเอาไว้ถ้าเอาไหมสองเนาะ ไหมสองนี่เส้นสิงาม เส้นสิเรียว เส้นสิสม่ำเสมอเนาะค่ะเนาะ สำหรับไหมสอง เดี๋ยว Kaikhan Banthung นะสิพาเบิ่งไปเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะสิพากินดักแด้เนาะค่ะ เพราะว่าดักแด้นะสิอยู่ในไหมสองนี่ล่ะ สำหรับการกินดักแด้เนาะ เฮาก็เบิ่งไปพร้อมๆ กันเนาะค่ะ สำหรับไอ้วิธีการสาวไหมเนาะค่ะเนาะ สำหรับวิถีชีวิตแบบนี้นะ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็หาเบิ่งบ่ได้แล้วเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง มันหาเบิ่งยากแล้วเนาะค่ะเนาะ ซึ่งอยู่บ้าน Kaikhan Banthung นี่ก็ยังพอมีเบิ่ง ยังพอมีเห็นอยู่เนาะค่ะเนาะ Kaikhan Banthung เองก็สิพยายามเก็บคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพื่อว่าอนาคตน่ะ คนรุ่นหลังอาจสิได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่า ซ้ำพ่อแม่เฮาน่ะ สิมีผ้าถุงนุ่งจักผืนหนึ่ง ซ้ำพ่อแม่สิได้มีเสื้อนุ่งนี่เนาะ เพิ่นเฮ็ดยากลำบากส่ำใดเนาะค่ะเนาะ สำหรับวิธีการสาวไหมเนาะค่ะ วิธีการเลี้ยงม่อนเลี้ยงไหม เพื่อที่สิได้เส้นไหมนะ มาเฮ็ดเป็นผ้าถุงนุ่งเนาะค่ะเนาะ มาเฮ็ดเป็นผ้า มาเฮ็ดเป็นแพร มาเฮ็ดเป็นเสื้อนี่เนาะ ส่ำเพิ่นสิได้เนาะ นี่เป็นไหมแรกเด้อค่ะ ที่เห็นเหลืองๆ อยู่ในตะกร้านะ ไอ้ที่เพิ่นตักออกมานี่สิเป็นไหมสองเนาะ เดี๋ยวให้ไหมแรกมันเบิดก่อน เพิ่นจั่งค่อยสิเอาไหมสองนี่ขึ้นสาวไหมต่อเนาะค่ะเนาะ แต่คันเป็นภาคอีสานเนาะค่ะ เป็นบ้านของ Kaikhan Banthung เองนี่ เพิ่นสิเอิ้นว่าสาวหลอกเนาะ บ่ได้เอิ้นว่าสาวไหมนะ สาวไหมนี่เป็นภาคกลางเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าเป็นบ้านของ Kaikhan Banthung เองนี่ เพิ่นสิเอิ้นว่าสาวหลอกเนาะค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับบ้าน Kaikhan Banthung เองนี่เพิ่นกะนิยมมานั่งผิงไฟเนาะค่ะเนาะ สำหรับคนโบราณเฮาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นกะนิยมมานั่งผิงไฟเนาะ แล้วกะพอแต่เฮ็ดไปสักพักหนึ่งมาแล้วก็สิมีดักแด้กินเนาะค่ะ นี่นะ เพิ่นเอาไหมใส่เนาะค่ะเนาะ นี่สำหรับไหมแรกเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เอาใส่แล้วก็สาวหน้าไหมน่ะออกไปก่อนเนาะ เว้าง่ายๆเนาะ แต่ละฝักแต่ละฝักนะ สิสาวหน้าไหมออกไปก่อนเนาะค่ะ แล้วก็เพิ่นสิมีการตักออกเนาะ ตักออกมาไว้ในกระด้งนะ ที่เห็นเหลืองๆเนี่ยเนาะ เอาไว้ถ้าเอาไหมสองเนาะค่ะเนาะ ไหมแรกก็ยังเหลือบ่หลายเนาะค่ะ นั่นในตะกร้าน่ะเนาะ ก็ยังเหลือบ่หลายพอปานใดเนาะ เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดไหมแรกเบิดแล้วนะ เพิ่นก็สิเริ่มขึ้นไหมสองเนาะ เดี๋ยว Kaikhan Banthung น่ะสิถ่ายให้เบิ่งทั้งไหมหนึ่งไหมสองเนาะ ถ้าเป็นบ้านเฮาเองเนาะค่ะ เป็นโดยสายตาของ Kaikhan Banthung เองนะ บางทีก็แยกบ่ออกดอกไหมหนึ่งไหมสอง เพราะว่ามันก็งามนำกันทั้งเบิดน่ะเนาะ สำหรับคนเบิ่งบ่ออกเนาะค่ะเนาะ ก็ว่ามันก็งามอยู่น่ะเนาะ แต่ว่าสำหรับคนเลี้ยงน่ะเพิ่นสิเบิ่งออกเนาะค่ะ สำหรับไหมหนึ่งนี่สิออกเป็นสีส้มๆเนาะค่ะเนาะ นั่นนะที่เห็นในตะกร้านั่นล่ะ ที่เพิ่นสาวไหมออกเนาะ ถ้าเป็นไหมสองน่ะก็สิออกสีเหลืองๆอ่อนๆเนาะค่ะ ก็อย่างที่ Kaikhan Banthung บอกเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องว่า ระดับความร้อนของหม้อนี่ก็ต้องพอดีเนาะค่ะเนาะ ร้อนมากเกินไปก็บ่ได้เนาะค่ะ แล้วก็บ่ร้อนเลยก็บ่ได้เนาะค่ะ ไหมก็สิออกบ่สม่ำเสมอเนาะ สำหรับเส้นไหมเนาะค่ะเนาะ นี่นะ เพิ่นตักออกเนาะค่ะเนาะ สาวไปได้สักพักหนึ่งก็ตักออกเนาะค่ะ เพื่อที่สิเอาไว้เอาไหมสองเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว Kaikhan Banthung อะสิลองคุยกับแม่จิมเบิ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับคนสาวไหม สำหรับคนเลี้ยงไหมเนาะค่ะเนาะ โอ้น่ะ อันนี้ไหมแรกเนาะ โอ้ย จับก็บ่ได้เด้นี่ เพราะว่ามันสิบ่อันนี้
เออ ไหมแรก
อันนี้ไหมแรก เส้นไหมแรก เส้นไหมแรกก็คืออันนี้ล่ะ
เออ
นี่ ที่ขึ้นไปเบิ่งอยู่นี่เนาะ ไหมแรก อันนี้ไหมสองนี่ ไหมสองนี่ ไหมสองนี่สิงาม นี่คือไหมสอง อันนี้คือไหมสอง ไหมสองเส้นสิงาม
เออ
เส้นเล็กๆ เรียวๆ งาม อันนี้คือไหมสอง ไหมหนึ่ง ไหมหนึ่งน่ะเส้นสิบ่งามพอปานใดเนาะ
บ่
เส้นอบ เส้นใหญ่เนาะ
เส้นใหญ่
อันนี้ไหมหนึ่ง อันนี้ไหมสอง ไหมสองเส้นสิงาม เส้นสิสวย อันนี้ก็เป็นไหมหนึ่งกับไหมสอง ให้เห็นความแตกต่างเนาะ
เออ ความแตกต่างกันน่ะ
เออ แล้วก็
ยามกินอีก
นี่ อันนี้ก็ไหมสองนี่ ที่เอาออกมานี่คือไหมสอง รอเฮ็ดไหมสอง
เออ รอเฮ็ดไหมสอง รอสิกินต่อ
รอเฮ็ดไหมสอง แล้วก็พร้อมกินดักแด้นี่
เออ พร้อมกินโตมันอีก
อันนี้ไหมหนึ่ง ไหมหนึ่งก็คือว่า เอาอันแรกๆ น่ะออกไปก่อนเนาะ เอาหัวๆ ออกไปก่อน มันสิได้เป็นไหมหนึ่ง
เออ
พอหลังจากหั่นมาน่ะ
เป็นไหมสอง
มันสิเป็นไหมสอง มันค่อยสิเส้นงาม
เออ ไหมสอง
เออ
มันกินดักแด้อีก
แล้วก็ไหมสองนี่สิได้กินดักแด้
เออ
นี่ดักแด้สิอยู่นี่
สิเห็นโตมัน
สิเห็นโตดักแด้
เห็นโตดักแด้
เออ
เห็นโตคนกิน เห็นโตดักแด้นำ
เห็นโตดักแด้นำ
คนกินนำ
คนกินนำ เดี๋ยวสิมากินให้เบิ่ง
เจ้าเขาสิเห็นว่ากินได้
เออ เออ ลักษณะการสาวไหม
เออ
มันสิมีแบบไหมหนึ่งไหมสองเนาะ
เออ
อันนี้ก็ให้เบิ่งไหมชัดๆ อันนี้ไหมหนึ่งนี่
เออ คัก
ไหมหนึ่งเส้นก็ ถ้าตามคนบ่อันนี้ก็งามแหละถือว่าเส้นงามแหละ
เออ เออ คนบ่
แต่ว่าคนเฮ็ดอีหลีนี่เขาสิเบิ่งออกเนาะ
เออ
เฮ็ดอีหลีเขาสิเบิ่ง นี่ อันนี้ไหมสอง ไหมสองนี่เส้นสิเล็กๆ เรียวๆ งามๆ ดอก เส้นน้อยๆ เส้นเสมอต้นเสมอปลายน่ะไหมสอง ถ้าว่าไหมหนึ่งเส้นมันบ่ค่อย
บ่เท่ากันปานใดดอก
เส้นมันบ่ค่อยส่ำกัน
บ่
เส้นบ่ค่อยท่อกันน่ะนะ
เออ
เส้นบ่เสมอต้นบ่เสมอปลาย เว้าง่ายๆ เนาะ ไหมหนึ่งเนาะ
เออ
เส้นมันสิขรุขระ มีหม่องน้อยแน่ หม่องใหญ่แน่จั่งซี้นะ แต่ว่าถ้าเป็นเส้นไหมสองนี่ อันนี้คือไหมสอง ถ้าเป็นเส้นไหมสองนี่สิเส้นน้อยๆ เรียวๆ เส้นส่ำกันเบิด เสมอต้นเสมอปลาย มันสิงามกว่ากันเนาะ วิถีชีวิตบ้านนอก
บ้านนอกบ้านนา
ถ้าเป็นบ้านเฮาเขาเอิ้นหยัง สาวหลอก
สาวหลอก
สาวหลอก ก็คือการสาวไหมน่ะ ภาษากลางก็คือสาวไหม
ภาษาเฮาเอิ้นสาวหลอกเนาะ
บ้านเฮาเอิ้นสาวหลอก เพื่อที่สิเอาเส้นไหมนี่นะไปทอเป็นเสื่อ เป็นผ้า เป็นผ้าถุงนุ่ง เป็นผ้าถุง เป็นเสื่อ ตัดเป็นเสื่อก็ว่าไป
ลายก็งาม ก็ทอก็ตำก็งาม ของแท้ ของปลอม
ของแท้
ของแท้
นี่เป็นวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ
คือเขาเอามามันจะปลอม มันของแต่เฮาเลยเนาะ
ไหมแท้เลยล่ะเนี่ย
ของแท้ ของแท้ ออกจากหม้อจากอันนี้
กะสิสังเกตเบิ่งบรรยากาศบ้านนาเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศบ้านนอกของเฮาเนาะ บ่ว่าแต่สิเฮ็ดหยังขึ้นมาก็สิมีเสียงนก เสียงไก่ เสียงการ้องเนาะค่ะ สำหรับคนบ้านนอกเฮาเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้นะ ไก่ขันกะได้มาเก็บคลิปการสาวไหมให้ทุกๆคนได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เป็นวิถีชีวิตของคนบ้านเฮาเนาะค่ะ วิถีชีวิตของคนอีสานเนาะ ก็คือของบ้าน Kaikhan Banthung นี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับการสาวไหมแรกนะกะสิสิ้นสุดลงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเบิดฟักไหมแล้วเนาะค่ะ เพิ่นกะสิเริ่มเอาไหมสองเนาะค่ะเนาะ ไหมแรกพอแล้วแม่นบ่
พอแล้ว
พร้อมที่สิเอาไหมสองแล้วเนาะ ไหมสองแล้ว
ก็เริ่มเปลี่ยนตะกร้าไหมแล้วเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ก็คือว่าไหมหนึ่งเอาออกไปแล้วเนาะค่ะ นั่นนะ ที่เห็นสีส้มๆ ในตะกร้าสีดำอยู่นั่นเนาะ พอแต่เอาไหมสองนี่ เพิ่นก็เอาตะกร้าไหมสองน่ะมาใส่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแม่เพิ่นมีการแยกตะกร้าไหมเนาะค่ะ สำหรับไหมสองนี่นะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการสาวไหมเนาะค่ะเนาะ ขั้นตอนการกินดักแด้เนาะค่ะ
อีกจักหน่อยมันสิเป็นดักแด้แล้ว
เออ เป็นดักแด้
อีกจักหน่อยก็สิได้เป็นดักแด้ ก็สิได้กินแล้ว
เริ่มใสๆแล้วนี่นี่นี่
อืมเออเออนี่เป็นดักแด้แล้วนะโตมัน
นี่นี่นี่ นี่เริ่มใสๆเริ่มมีดักแด้ละเออ
นั่น นั่นโตมันดักแด้แล้ว
เอาเออเอาสาวไปเจ้าสาวไปเออ
โตมัน
นี่ตัวดักแด้
มันออกหลายจักหน่อยก็เป็น
นี่ ถ้าแม่นว่า
เออ
เริ่มเป็นตัว เริ่มกินได้แล้ว
อยากกินก็กินให้เขาเบิ่งตัวเนาะอีเขากินได้แล้ว <laughs> ก็กินให้เขาเบิ่งตัว
จังค่อยกินจังค่อยกินเดี๋ยวก่อน
เอ อได้แล้วก็เกินก็เก็บใส่ปากกินนำน่ะตัวกินโตมันได้แล้ว เขาจังสิรู้ว่ากินได้อยู่ไหมเนาะ
ให้โตมันใสกว่านี้ก่อน
เออ
ให้เส้นมันใสกว่านี้ก่อน
กิน
เอาไหมก่อน เอาไหมก่อน ให้เส้นใสกว่านี้ก่อน
ก็กินโต
จังค่อยกิน
เออกินให้เขาเบิ่งโตมัน
สำหรับแม่จิมนี่ก็
เดี๋ยวมันกินหลายกว่า
มีการแซวเนาะค่ะเนาะแซว Kaikhan Banthung เนาะ ว่าให้กินดักแด้ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันกินได้อีหลีนะเพิ่นก็อยากให้ Kaikhan Banthung น่ะกินให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันยังบ่หลายเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยว ให้มันออกมาหลายๆโตกว่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยว Kaikhan Banthung นะ สิกินให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะมันกินได้อีหลีเนาะค่ะสำหรับดักแด้เนาะ ก็คือ ให้มันมีหลายๆโตกว่านี้ก่อนแล้วก็ ให้แม่น่ะเพิ่นสาวเอาไหม ให้มันโตใสๆกว่านี้ก่อนเนาะเพราะว่า มันยังเป็นไหมที่เหลืองๆอยู่น่ะนะยังพอให้ไหมอยู่น่ะเนาะก็ให้แม่เพิ่นสาวออกไปก่อนเนาะค่ะ ก็คือให้มันบางกว่านั้นก่อนแล้วก็ให้มันมีหลายๆโตก่อนเดี๋ยว Kaikhan Banthung น่ะสิพากินดักแด้เนาะค่ะเนาะ ขั้นตอนการเอาไหมซองนี่ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังหลายเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ตั้งๆแล้วเพิ่นก็ดึงเอาดึงเอาเลยเนาะค่ะเพราะว่า มันสาวบ่ยากเนาะค่ะสำหรับขั้นตอนสองเนาะ มันสาวบ่ยากสำหรับคนที่ เป็นเนาะค่ะเนาะสำหรับเฮานี่ก็ยากนี่นะ ดักแด้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เริ่มใสออกมาหลายโตแล้วเนาะ นี่นะเริ่มกินได้แล้วเนาะค่ะนี่ดักแด้เนาะค่ะนี่นะ Kaikhan Banthung เปิดออกมาให้เบิ่งเนาะค่ะ แกะออกจากฟักเนาะค่ะร้อนๆเนาะค่ะนี่นะ
ตักบอกเลย
ตักเอามันพูดถึงอ่ะ
เดี๋ยวเฮาสิตักดักแด้กินเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะค่ะเฮาก็ได้มาแล้วเนาะสำหรับดักแด้เนาะเฮาก็ ปอกฟักไหมออกเนาะค่ะเนาะแล้วเฮาก็กินได้เลยเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ไปกิน
นี่กินได้เลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ สำหรับทุกการติดตามเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง Kaikhan Banthung กะๆ
ออกมัน
มาถ่ายคลิปการสาวไหมให้เบิ่งเนาะค่ะ วิถีชีวิตของคนอีสานเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มากินดักแด้ให้เบิ่งเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
แซ่บ ออกมันๆ
ข้าวขัว